กินหมากกะทกรกนำกันค่ะ คุณครูนาฏคนสวยเอามาฝากนะคะ
บ่พอกับบักกอกปาดใส่นำ
คันบ่พอเอาบักกอกปาดใส่นำ เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นเอามาทั้งบักกอกทั้งหมากกะทกรก
อันนี้อันนั้นใส่ เดี๋ยวมันก็หล่นมา ค่อยเห็นมันเลย
น้ำปลาใส่ค่ะ
ไปเข้ากล้อง แล้วรู้เวลาเราไปกิน รู้เวลาไปให้แม่ไปเข้ากล้อง แต่ว่าบ่ หนูบ่ไป
กินนำกันค่ะ เอา มันไม่เปรี้ยว มันหวาน
เพราะว่ามันโดนเลยเด้ มันโลน เนี่ย เธอต้องกินด้วยอันตรงนี้ มันค่อย มันเพิ่งหล่นมื้อเช้านี้ อันนี้พี่เก็บไว้ มันหล่นมื้อใดบุ
โอ้ แสดงว่าพี่สายก็ต้องไปใช่ไหมเนี่ย ที่ว่าเอารถเพิ่นมาจอด ก็จะไปเข้ากล้อง เอาบ้านเพิ่นอยู่ตรงไหน
เอา คือว่าบ้านน้องยกยุ่งอะเด้